โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ โจโจโจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบ
ขอให้หลานของจริงว่ะ
สาวจีที่ 10ที่11ที่2ที่3ที่4
แล็บ22 บาร์
กระเป๋าอะไร
ไม่บอก จะให้อะไร
จะให้ข้าว เอาเป๋าอะไร หนีแล้วกัน
862
อะ แค่นั้น อันนี้มันเสร็จมันได้เฮแล้วใช่ไหม ไม่ต้องเอามาให้หนูนะเก็บไว้กินเลย
ทำไมกินด้วยกันไม่ได้เหรอ
ก็ตอนนี้ยังไม่หิวไว้ เก็บไว้ที่พี่เลย เดี๋ยวถ้าหนูหิวหนูบอก โดเดหรือเปล่า
ครับ
จะปีใหม่แล้วอ่ะ แต่ของขวัญหนูอ่ะ
นี่ไง
มีของขวัญให้หนูหรือเปล่า มีของขวัญให้หนูไหมปีใหม่อ่ะ
ยืนอยู่นี่ไง
ถามหนูอยากได้หรือเปล่า
แล้วอยากได้เลยปะ
แล้วถ้าอยากได้อ่ะ
ก็อยู่ตรงนี้แล้วนี่ไงครับ
<laughs>
มาละ
ไปไหนมา
ไปขายเพชรฟ้าเพชรแดง
นานนะมึงเนี่ย
อ้าวทำไมอ่ะ มันอยู่ไกลอะดิ
ไม่นานนะพี่แป๊บเดียวเอง
เออนานตรงไหน คุกเข่าดิเช็คของหน่อยคุกเข่าดิ
อย่าทุบ
ไม่มีของ
ไม่ให้เชฟ
มารับสโนคอย รับมารับสโนคอยมาให้พี่บีนเอ็นใช่พี่บีนสิ ต้องเป็นน้องสิให้บีนเนี่ย มิเกลมีสโนคอยขายหรือเปล่า
ไม่มีนะหนูเก็บไว้ได้ดู
อ๋อ แล้วเรามายืนคุยอะไรกันตรงนี้ หรือว่าเราจะยืนคุยกันสองคนโอเค
ฮะ ไม่
อ่ะ
นะ
อ่ะ แล้วสรุปเรามายังไม่ได้ฟังเพลงเลยอะ
นั่นสิยังไม่ร้องเพลงเลยอ่ะ
นั่งรอฟังเพลง
เพลงอะไรมา
อยากร้องเพลงอะไรก็ร้องเลย
ขอเพลงได้ไหม อย่าฟังบัวลอยอ่ะ พี่
หึ
อย่าฟังบัวลอยนะ
เพลงอยู่ไม่ได้เหรอ
ไอ้นะเพลงอื่นก็ได้อ่ะ หนุ่มบ่าวสาวปานก็ได้
เออ ใช่หนุ่มบ่าวสาวปานก็ได้
เกิดไม่ทันอะดิ
นะ
เพิ่งเกิดหรือไงกันอ่ะ นั้นบางละจัน
เกิดไม่ทัน
งั้น คุกกี้เสียงไทย
ไม่เคยฟัง
วัดปะล่ะ
มันร้องไงอ่ะเราลองร้องให้ฟังก่อน
วัดปะล่ะ
มาดิ
ก็มาดิ เอาไหมอ่ะ
ไม่เอาพูดเล่น
เดี๋ยวนี้มีสู้
เราดูเหรอ
ไม่ได้ดูแต่พี่สู้หนูอ่ะ
<laughs> พี่มีซื้อ
ยาฮู
<laughs> สรุปเพลงอะไรไม่ได้ร้องไม่ได้สักเพลงเลยเหรอ โอเค คนอยู่เยอะใช่ไหมก็เลยร้องไม่ได้ถ้างั้นเดี๋ยว ร้องให้มิเกลฟังแล้วกัน
เอ้าเดี๋ยวเราให้แม่ฟังไม่ใช่เหรอ
หืม
พี่ไปร้องให้แม่ฟังสิ ดูดิ พี่นูนนัดสาวไว้หรือเปล่า
คือไม่มีครับ
ไม่มีแฟนเหรอ
ไม่มี ไม่มีครับเพราะไม่มีใครเอา
ใช่หรือเปล่าทำไมต้องหันหลังคนแต่หมูด้วยอ่ะ
นะ
แน่ใจ
ไม่ใช่ครับไม่มีใครเอาครับ
จริงเหรอพี่
จริงครับจริง
เหรอพี่
ไม่จริงไม่จริง
<laughs> พี่แพทบอกไม่จริง พี่ดูโดโด
โกหกตรงไหนเหรอไม่มีครับไม่มี
แล้วพี่แพทบอกว่ามี